ไคโอทำทางดีครับ ไคโอเปิดจังหวะเดียวแล้วยาเดียวแปะโล่งๆนี่ครับนานๆขึ้นมาแล้วได้ผลครับโอ้กลายเป็นหนองบัวยิงขึ้นนำไปก่อน 1-0
แล้วเป็นการยิงประตูทีมเก่าของยาเดลคาพิซาโน่ครับใจเยอะกว่านี้ครับแต่ดูเก็บอาการเยอะครับ ยาเดลคาพิซาโน่ แล้วลูกแบบนี้ไม่พลาดแล้วนะครับก่อนหน้านี้ได้ลองยิงแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่ตรงกรอบ นี่ครับให้มาไคโอโรดริเกสสปีด
ของเขาระยะประมาณ 25 หลาปั่นโคนก็เรียบร้อยครับโอ้โห สวยสดงดงามจริงๆครับ
ประตูนี่จากคนนี้ครับพงศกรยิงเข้าไป
ณรงค์ฤทธิ์หยอดเข้ามาแล้วขอเดฮีมงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห บอลย้อยๆเช็ดใต้คานเข้าไปครับศรีสะเกษขึ้นนำ1-0
ครับบวกประตูให้ทีมขึ้นนำและเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้นะครับ เคยทำได้ครับในเกมที่เปิดบ้านชนะบางกอก 3-1 นะครับวันนี้มายิง 1 ประตูครับ โอ้แล้วสำคัญมากๆครับขึ้นคนเดียวเลยครับ บอลตรงนี้
เห็นอยู่บนอัฒจันทร์นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือเปล่า ชุติพลเปิดเสาแรกเอ้าเข้าไปเลยครับ โอ้โหโดนใครหรือเปล่า
สกอร์แรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้เลยครับดูอีกครั้งครับทำท่ามองเหมือนหาเพื่อนแล้วเนี่ยครับบอลมันลึกเข้ากรอบประตูอิทธิกรการสร้างเนี่ยยืนตำแหน่งเหมือนจะออกมาดักตรงกลางครับกลับไปก็ ไปสกัดไม่ทันนะครับเหมือนเจ้าตัวพยายามจะใช้ขา
เอวีซันข้ามให้ดูลิมายิงเรียบร้อยเลยครับเอาแล้วครับ กลับมาสู่เกมได้อีกครั้งครับบางกอกตามตื้น
คือคิดว่าจะยิงมุมสูงกว่านี้ครับ